ป๊าดบ่น่าเชื่อเลยจักปีแล้วเนี่ย
40 ปี
ฮะ
40 ปี
40 ปีติพ่อค้าน้อย
แม่นครับท่านนี่
ป๊าดติโถ่แทบบ่น่าเชื่อเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจ รถไถน้อยคันนี้ขายพร้อมอิหยังเกาะ
สาลี
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
เครื่อง โค้ง
โค้งตรงนี้
พ่วง ครับ
พ่วง
ครับ
ค่ะพ่อค้าน้อยเสนอราคาจักบาทเนาะ
5,000
5,000เอ้า
ใส่หน้าราคา5,000
ได้กำไรอยู่บ่ <laughs> ฮะ
ซื้อมาแบ่งกันแหละครับแบ่งให้ เจ้าบ้านได้ใส่ได้ต่อยเหมือนกัน
โอ้5,000พี่น้อง ได้อันซาลีพร้อมเขาเอิ้นซาลี
แมน
โอ้ก็ถูกแท้
ใส่งานได้เลยครับเนี่ยไปใส่งานได้เลยนี่
จังว่านี่แล้วเนี่ย เพิ่นซ้อมให้เบิ่งตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย
จะเป็นรถเก่า เป็นรถเก่า
จักปีแล้วนี่พ่อค้าน้อยรู้บ่
โอ้เกิดก่อนผมนะครับท่านนี่
40 ปีประมาณนั้น เป็นของยี่ห้อหยังน้อนี่จนว่าลบหมดแล้ว
มีสู้ครับมีสู้
โอ้มิตซู
เครื่องก็ตามสภาพเลยล่ะนี่
จำรุ่นได้บ่บุนี่40 ปี
ใส่งานได้
สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง5,000มันคุ้มอยู่เด้จ้าเนี่ยเพราะหยังว่าเตี้ยมันได้ตัวนี้ เนาะค่ะเนาะมันได้ตัวนี้คันซื้อใหม่ตัวนี้มันเท่าใดนี่พ่อค้าน้อยคันซื้อใหม่นี่
อยู่บ่ไรว่าอยู่บ่ครับนี่
เนาะ
แต่ว่าเพื่อนมันผูกน้อยไปชุดไม้มาแต่งไม้โอ้
บ่เป็นหยังอันนั้นเราไปแต่งได้ ซื้อไปไร่ไปสวนลุยนำ ใส่ปุ๋ยเนาะ ลุยนำร่องมัน ร่องอ้อยได้สบายเลยค่ะพี่น้อง 5,000โอ้ยพอซื้ออยู่เด้จ้านี่ ผู้ใดสนใจก็ ทักเบอร์มากับพ่อค้าน้อยเด้อค่ะเด้อพิกัดกะ ตำบลเสอเพออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ บ้านโนนสมพรค่ะหาบ่พ้อก็โทรมาหาเบอร์พ่อค้าน้อยเฮานี่ล่ะจ้านี่
เครื่อง 7.5 แรง
อันใดก็
เครื่อง 7.5 แรงครับ
อ๋อเครื่อง 7.5 แรงเพิ่นไปเบิ่งมาแล้ว
โค้งแล่นหน้าตลอดบ่มีถอยหลัง
โค้งจะแล่นหน้าตลอดบ่มีถอยหลัง
<laughs> ราคาเสียครับเนี่ย
5,000 ถ้วนนี่บ่ต้องต่อเลยบ่จ้า
งาน
อ๋อราคานี่
พวกสายน้ำมันสายยังก็ไปซ่อมเอา
อ่า
แต่ว่ารถใช้งานได้
อ่า
น้ำมันจะย่อยออกเก็บน้อยนะ
อา
<laughs>
น้ำมัน
ไปแต่งเอาแต่งไม้เอาครับ
จากน้อยออกจักหน่อย ไปแต่งเอาว่าติ อืม สุดยอดเลย พอซื้ออยู่ดอกจ้าพอซื้อได้ว่า
แก้ฟืนแก้เพียง
แก้ฟืนแก้เฟืองเนาะ
น้ำ
อืม
เดี๋ยวติดหนักน้อยยังมาเศร้า
อันพ่อค้าน้อยคันมีคนสนใจนี่ให้เขามารับเอาฮอดบ้านเลยแม่นบ่จ้ะ
งานครับ
บ่ได้ส่งเนาะ
ครับ
อืม บ่ได้ส่งราคานี่มารับเอาเลยจ้า นี่ล่ะ คลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้องสนใจก็ทักมาเลยเด้อจ้ะเด้อ ขายแล้วหรือยังหรือว่าสนใจตัวใด ก็มาโทรถามพ่อค้าน้อยได้จ้าเพราะว่า มีหลายคันอยู่จ้าแต่ว่าคันที่ติดซาเล้งมีตัวเดียวแม่นบ่
งาน
อ๋อที่คันที่ติดไอ้
แค่นี้ก็ 5,000
<laughs> คันที่ติดไอ้เนี่ยจ้าซาเล้งเนี่ยจ้าเหลืออยู่คันเดียวเท่านั้น ค่ะ
ยางกับมีร่มกินกันอยู่เข้าก็ดีๆแต่เล็กอย่างดี
อืม อืม อืม
แต่เพื่อนบ่มี
อืม สิติดเพื่อนเราก็ไปซ่อมเองค่ะใส่ไม้ซ่อมเอง มันขาย ขายตามสภาพเลยเราเอามาสภาพแบบนี้เลยแม่นบ่ ขายตามสภาพเลย
บ่ได้สอบ
บ่ได้ซ่อมบ่ได้หยัง อันนี้ก็
หลายนะมัน
ขึ้น
น้อยจักน้อย
สนิมตามสภาพเลยจ้ะนี่40 ปีก็ฟังเอาโลดจ้ะพี่น้อง
ล้อเล็กนี่งามๆเด้อครับล้อเล็ก
พู้นน่ะเพิ่นว่าล้อเหล็กก็ยังงามๆว่าซั้นนี่ติ <laughs> ค่ะสนใจรถคันนี้ก็อย่าลืมโทรทักมาหาพ่อค้าน้อยเด้อค่ะเด้อบ้านโนนศรีสมพรนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ให้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ